ชาวเน็ตวิจารณ์สนั่น เอฟ ซี ยังต้องออกมาเตือนแพรวพราวในดราม่าล่าสุดที่ผ่านมา นั่นก็คือดราม่าการปลด เชิญออกนั่นแหละค่ะสำหรับนักดนตรียกชุดที่หลายๆคนกำลังพูดแล้วก็เป็นประเด็นมากๆในตอนนี้ คือหลังจากที่มันเป็นกระแสดราม่าออกมา เป็นการออกมาพูดถึงประเด็น แล้วก็ทางอาจารย์นักดนตรีก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดบอกว่าไม่ทันตั้งตัวกับการโดนเชิญออกในครั้งนี้ บอกอีกว่าตนเองตกงานโดยไม่ทันตั้งตัวค่ะ จนทำให้ประโยคประโยคนี้ ทำให้หลายๆคนออกไปตีประเด็นว่าแพรวพราวแสงทองไล่นะคะทุกคนไล่นักดนตรีที่อยู่กับแพรวพราวฉันครอบครัวเนี่ย มานานแสนนานออกเพราะเหตุใด ทำไมอะไรยังไงแพรวพราวคิดอะไรอยู่ หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้เยอะแยะมากมายค่ะ ว่าแพรวพราวแสงทองนั้น มีใครเสี้ยมหูหรือเปล่า หรือมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้บ้าไปแล้ว ตลกทำไมถึงกล้าที่จะเชิญออก เชิญออกภาษาบ้านเราง่ายๆ คือการไล่ออกนั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าจะอยู่วงนี้เป็นวงสุดท้ายในชีวิต แต่แพรวพราวเลือกที่จะ เชิญเขาออกไป จนเขาได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงบอกว่าอาจจะเป็นนโยบายของบอสไหม เพราะว่าบอสจะมีการเปิดออดิชั่น ย้อนดราม่าไปในเมื่อคืนที่ผ่านมาที่เดือดระอุมากๆ นั่นก็คือสรุปนะคะทาง วงแพรวพราวแสงทอง วงหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทองได้ออกมาชี้แจงประเด็นดราม่านี้กลางดึก เพราะว่าทนแรงกระแทกกระแสดราม่าไม่ไหวเลยค่ะ หลังจากที่ชาวเน็ตเรียกร้องให้รีบออกมาอธิบายโดยด่วนก่อนที่เรื่องมันจะสายไปกว่านี้ เอฟ ซี ก็ออกมาเตือนค่ะว่าแพรวพราวจะทำอะไรคิดให้ดีๆ เพจแพรวพราว พี พี Music Official ได้มีการออกมาประกาศกลางดึกของวันที่ แปด มิถุนายนได้มีการให้ข้อมูล สรุปได้ว่าทางองค์กรได้มีการวางแผนออดิชั่นนักดนตรีใหม่ฤดูกาลหน้า ทั้งนี้นักดนตรีที่ได้มีการเชิญออกไป นั่นก็คือ เก้า คนที่ยกเซตที่เคยร่วมงานกับวงมาสามารถกลับมาออดิชั่นใหม่ได้ ทางวงไม่ได้มีการปิดกั้นความสามารถใดๆ สามารถพิจารณาแล้วเอาเข้ามาใหม่ได้ ประโยคนี้หลังจากที่ได้มีการชี้แจงออกไปก็ไม่วาย คนออกมาเตือนเช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของ คิดอะไรอยู่ ไหนบอกว่าอยู่กันฉันครอบครัวฉันรักองค์กรฉันรักลูกน้อง แต่ทำแบบนี้กับลูกน้อง เกิดอะไรขึ้น คิดจะทำยังไง คิดจะออดิชั่นใหม่จะได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่า จะได้คนที่ปกป้องเหมือนเดิมไหมนะคะ ทุกคนจะพาไปดูว่าชาวเน็ตบางส่วนว่าอย่างไรบ้างสำหรับการออกมาเตือนแพรวพราวในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งทางชาวเน็ตก็มีชาวเน็ตที่เป็นชาวเน็ตจริงๆมาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็เป็นชาวเน็ตที่เป็น เอฟ ซี แพรวพราวแสงทองค่ะ ในตรงนี้ถือว่า เอฟ ซี ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่เราควรที่จะแคร์ความรู้สึกเนาะ เพราะว่าเป็นคนที่ support เราติดตามเราไม่ว่าจะเป็นผลงานหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะทุกคน มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้ออกมาพูดในเรื่องนี้ประเด็นนี้ไว้ว่า ตามกระแสดราม่าที่มีการออกมาข้างต้นเนี่ยนะคะ ก็คือตามมาตลอดไม่ว่าจะเป็นดราม่าอะไรเกี่ยวกับแพรวพราวแสงทอง แต่เรื่องนี้บอกเลยว่าเราเนี่ยอยากถามว่าคิดได้อย่างไร เราเป็น เอฟ ซี นะ คือเป็น เอฟ ซี แต่อยากถามแพรวพราวว่าคิดได้อย่างไร ความคิดของคนเป็น เอฟ ซี คนนึงเนี่ย อย่ามาทัวร์ลงนะ คือมีความคิดบอกว่า เคยเห็นแสงทองอยู่แบบครอบครัว ก็อดเสียใจนิดนึง ผิดหวังกับคำว่าครอบครัวค่ะ แล้วมีอีกหลายท่านที่เป็น เอฟ ซี บอกว่าไหนบอกว่าแพรวพราวแสงทองอยู่กับลูกน้อง เหมือนครอบครัวอยู่ด้วยกันดังกับครอบครัวไม่เกี่ยวกับธุรกิจ ทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้ออกไป แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเหรียญมีสองด้าน ทุกคนมีความคิดเห็นหรือว่ามี เขาเรียกว่ามีเหตุผลของตนเอง อีกอย่างหนึ่งนะคะ ออกได้แจ้งได้นะคะ มีการเชิญออกได้ถ้าจะมีการรื้อระบบวงใหม่จริงๆ แต่ทำไมแพรวพราวแสงทองถึงไม่แจ้งทางอาจารย์นักดนตรีล่วงหน้า คือถ้าพูดตามตรงก็คือทำไมไม่แจ้งเขาให้เขาไปหางานทางอื่น คือมาแจ้งวันที่วันที่เจ็ดมิถุนายนนะคะ เป็นคืนสุดท้ายของฤดูกาลนี้ของวงแพรวพราวแสงทองเป็นงานสุดท้าย แจ้งภายในคืนนั้น แล้ววันต่อมาทางอาจารย์นักดนตรีอาจารย์ อาจารย์จรกับอาจารย์กล้านะคะ ทุกคนถ้าจำไม่ผิด จึงได้ออกมาไลฟ์สดบอกว่าก็ช็อกแล้วก็ใจหายถึงประเด็นนี้มากๆเลย เพราะว่าผมก็คิดว่าผมจะปักหลักชีวิตอยู่กับวงนี้ เอฟ ซี ท่านนี้ชาวเน็ตท่านนี้บอกว่า ทำไมล่ะถึงไม่แจ้งล่วงหน้าหลังจากที่ทางแพรวพราวแสงทองได้ออกมาชี้แจงประเด็น แล้วบอกว่าขวัญกำลังใจของเขาของนักดนตรีกระเจิดกระเจิงหมดแล้ว เพราะไม่ทันตั้งตัว เรื่องนี้จะทำให้มีช่องว่างให้คนโจมตีแพรวพราวไม่จบไม่สิ้นเป็นห่วงนะคะ คือคนเขาก็เป็นห่วงนั่นแหละค่ะทุกคนคือประเด็นนี้มันเกิดประเด็นที่ว่าแพรวพราวพลาดมากนะคะ เขาบอกว่าแพรวพราวพลาดครั้งใหญ่ พลาดในที่นี้ก็คือ พลาดที่จะไม่อธิบายให้มันชัดเจนตั้งแต่ต้น จนทำให้มีช่องโหว่ช่องโหว่ของดราม่าในตรงนี้จะอธิบายในความเข้าใจของทางสาวเนยนะคะ ก็คือช่องโหว่ในตรงนี้คือช่องโหว่ที่ว่าปล่อยให้คนที่เขารอเหยียบ มีโอกาสได้เหยียบเราอย่างง่ายดายค่ะ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนก็ทราบดีว่ากระแสมาแรงแล้ว ช่องเพจต่างๆ หรือว่าแอคเคาท์ต่างๆ แอคหลุมเอย แอคอวตารเอย หรือว่าแอคที่เป็นฝ่ายค้าน ออกมาโจมตีแพรวพราวในประเด็นนี้เยอะมากๆ ก็คือเอาง่ายๆเลยสรุปในประเด็นนี้ที่ทางแอดมินได้มาพูดในวันนี้ก็คือแพรวพราวเนี่ยปล่อยช่องโหว่ให้คนที่รอเหยียบนี้มาเหยียบได้อย่างง่ายดาย มันเลยเกิดดราม่าที่เดือดระอุมากๆในตอนนี้ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนเอาไปลง ไม่มีใครบอกว่าส่งกำลังใจเลย นอกจากแบบว่าในกลุ่ม เอฟ ซี ชาวเน็ตที่เป็นคนนอกก็บอกว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบว่ามารื้อระบบใหม่ เรียกได้ว่ารื้อระบบวงเลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็นการเหมือนการอ่าโละออกหมด บ้านเฮาเอิ้นโละ โละออกเบิดแล้วก็มาขัดเอาใหม่ อาจจะถ้าเรามองในมุมมองของทางแพรวพราวแสงทองหรือว่าทางผู้บริหารวงในของเขาเขาน่าจะมีการอยากให้วงเนี่ยมีมาตรฐานในความแบบว่า entertain หรือว่ามีสปิริตในการ entertain มากกว่านี้ไหมตอนเราต้องรอดูว่าวงดนตรีที่ทางวงแพรวพราวจะออดิชั่นเข้ามาในฤดูกาลที่จะถึงจะมีลักษณะอย่างไร อาจจะเป็นเหมือนหลายๆวงที่ต้องการนักดนตรีที่หนุ่มหน่อยหน้าตาดีหน่อยเข้ามาอยู่ในวงเพื่อที่จะเป็นการสร้างกระแสสร้างการตลาดให้กับวงตรงนี้ก็น่าสนใจค่ะหลังจากที่มีคนเข้ามาวิเคราะห์เยอะนะคะแต่ว่าเราก็ต้องรอทางแพรวพราวแสงทองเนี่ยออดิชั่นอีกไม่กี่วันที่จะถึงเนี่ยน่าจะหลังงานของอาจารย์สมุนไพรจะมีการออดิชั่นนักร้องนักดนตรีอะไรหลายๆอย่างแดนเซอร์ด้วยเราก็ต้องรอดูว่าทางวงแพรวพราวแสงทองจะมีการเลือกวงดนตรีประมาณไหนนะคะจะมีการเอาเซตใหม่เข้ามาเนี่ยเป็นเซตแนวไหนดีกว่าเดิมไหมนะคะทุกคนยังไงก็ต้องรอฟังคือประเด็นนี้ก็เดือดแต่ก็เป็นเป็นห่วงอะไรทางแอดมินก็เป็นห่วงด้วยว่าตอนนี้แพรวพราวเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนเข้ามาเหยียบเยอะนะคะเข้ามาแบบว่าซ้ำเติมถ้าพูดตามง่ายๆเลยคือเข้ามาซ้ำเติมในประเด็นนี้เพราะว่าแพรวพราวไม่ชี้แจงตั้งแต่แรกไม่ออกมาโพสต์เป็นการแบบว่าแถลงการตั้งแต่แรกเขาคงคิดว่ามันคงไม่เกิดดราม่าแรงเขาเลยไม่พูดเขาคงคิดว่ามองในมุมมองของผู้บริหารมันคือเรื่องวงในมันคือเรื่องในบ้านในครอบครัวของเขาเขาอาจจะมีการตกลงกันตรงนั้นแล้วพูดกันตรงนั้นแล้วอยากให้มันจบภายในหลังบ้านก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดกระแสแรงขนาดนี้จึงไม่ได้มีการออกมาโพสต์แถลงการล่วงหน้าว่าใครจะออกบ้างใครจะเป็นยังไงนะคะก็คือพูดตรงๆเลยทางวงแพรวพราวแสงทองไม่ได้มีการออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักร้องนักดนตรีแล้วก็แดนเซอร์แล้วก็ไม่ไม่ได้มีการออกมาประกาศออดิชั่นยังไม่ได้ประกาศแต่อนาคตจะประกาศอยู่นะคะยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าเอามาพูดให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ก็เป็นกำลังใจไปให้ทุกๆฝ่ายเป็นกำลังใจให้ทางแพรวพราวแสงทองให้ทางอาจารย์นักดนตรีแล้วก็ให้ทางนักดนตรีที่โดนปลดออกไปยกทีมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หลายๆท่านที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ